ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพูนเองนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว เรากลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องของข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวัน โดยในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสาร การเรื่องรับ และใช้ข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสมค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเข้าใจปฏิบัติตนตามหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี มีค่านิยมที่ดีงาม และธำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมไทย เพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ และตัวชี้วัดนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน เลือกรับและใช้ข้อมูลข่าวสารให้เหมาะสมค่ะ โดยจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ 1. อธิบายความหมายและบอกแหล่งข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวันได้ 2. คือการวิเคราะห์ประโยชน์ของแหล่งข้อมูลข่าวสาร เห็นคุณค่าและความสำคัญของการติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ครูก็มีสถานการณ์ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันอ่านแล้วก็ช่วยกันคิดนะคะ โดยสถานการณ์เนี่ยมีดังนี้ค่ะ บัณฑิตสาวแจ้งความปอท.ดำเนินคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อ้างเป็น DSI และตำรวจเชียงใหม่ข่มขู่เอี่ยวคดีฟอกเงิน โดยโดนหลอกไปทั้งหมด 400,000 บาทค่ะ นักเรียนคิดว่าการนำเสนอข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้มีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไรบ้างคะ ช่วยให้เราระมัดระวังตัวเอง ช่วยรู้เท่าทันกลโกง ใช่แล้วค่ะ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารนี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้จักการระมัดระวังตัวเอง รู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพ และไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะนักเรียนคิดว่าข้อมูลข่าวสารเหล่านี้สามารถพบจากสื่อใดได้บ้างคะ มีหลายข้อมูลเลย ใช่แล้วค่ะ ทั้งโทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่หนังสือพิมพ์ ก็สามารถพบได้นะคะ แล้วแหล่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยให้ข้อมูลด้านใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ อย่างเช่นโทรทัศน์เนี่ยก็จะให้ทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียง ส่วนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะให้ข้อมูลทั้งข้อความภาพและเสียงค่ะค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยลองไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับแหล่งข้อมูลข่าวสารจากแหล่งต่างๆนะคะ โดยจากการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือจากหนังสือเรียนก็ได้ค่ะ เป็นเวลา 5 นาที แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกทีนะคะ นักเรียนได้ข้อมูลอะไรกันมาบ้างคะ ได้ข้อมูลหลากหลายแบบเลย ข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องที่เรารับรู้ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันคืออะไรและมันสำคัญต่อตัวเราอย่างไรบ้างนะคะ โดยข้อมูลข่าวสารนะคะ หมายถึงสิ่งที่สื่อถึงความหมายให้ข้อเท็จจริงต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของบุคคล สัตว์ สิ่งของสถานที่โดยที่ข้อมูลเหล่านี้จะถูกจัดทำไว้ในรูปแบบของเอกสาร หนังสือ แผนผัง ภาพวาด แล้วก็มีการบันทึกภาพและเสียงด้วยนะคะ ซึ่งข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เราจะสามารถพบได้ที่ไหนบ้างคะ เราพบได้หลายแหล่งข้อมูลเลยค่ะ ทั้งจากทางโทรทัศน์ วิทยุ อินเทอร์เน็ต จากบุคคล จากหนังสือ จากจดหมาย จากห้องสมุด และจากโทรศัพท์มือถือค่ะ นักเรียนคิดว่าหลังจากที่นักเรียนได้ดูแผนภาพแหล่งข้อมูลข่าวสารแล้ว นักเรียนเนี่ยชอบแหล่งข้อมูลใดมากที่สุดคะ เพราะเหตุใดทำไมเราถึงชอบแหล่งข้อมูลนี้ บางคนตอบได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ บางคนบอกว่าชอบอินเทอร์เน็ต เพราะว่าได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วทันสมัยและทันต่อเหตุการณ์ด้วยค่ะ นอกจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ก็ยังมีแหล่งข้อมูลข่าวสารอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะทั้งโทรทัศน์ที่ให้ข้อมูลทั้งภาพเสียงและให้ความรู้ในเรื่องของความบันเทิง เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย หรืออินเทอร์เน็ตที่มีทั้งภาพเสียงตัวอักษรที่ได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ทั้งอดีตปัจจุบัน แล้วก็ยังสามารถทำให้เราติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิทยุนะคะ ที่อาจจะมีเฉพาะแค่เสียงเท่านั้น อาจจะเป็นให้ข้อมูลในเรื่องของข่าว สารคดีรายงานการจราจรต่างๆ ซึ่งวิทยุเนี่ยเราก็อาจจะพบเห็นได้น้อยในปัจจุบันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หนังสือและสิ่งพิมพ์ต่างๆ ให้ข้อมูลเพียงภาพและตัวอักษรเท่านั้น ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าหนังสือในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีความนิยมลดลง แต่ก็ยังมีคนอ่านอยู่นะคะ ต่อไปจดหมายค่ะ ให้ข้อมูลทั้งภาพและข้อความ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจดหมายเนี่ยอาจจะมีความนิยมลดลง เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามาแทนที่นะคะและสุดท้ายค่ะ คือโทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องมีโทรศัพท์เคลื่อนที่อยู่แน่นอนเลยนะคะ ที่จะให้ข้อมูลทั้งภาพเสียงวิทยุโทรทัศน์อินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งข้อความหาข้อมูลในเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ง่ายเพียงปลายนิ้วเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้รู้จักกับแหล่งข้อมูลข่าวสารมามากมายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ครูก็อยากจะสอบถามนักเรียนว่า นักเรียนเนี่ยคิดว่าการติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ เพื่อให้มีความรวดเร็ว เพื่อให้เราได้ทันสมัย เพื่อที่จะป้องกันตัวเองโอ้มีคำตอบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครูจะขอสรุปคำตอบไว้ในแผนภาพดังนี้ค่ะ ประโยชน์ของข้อมูลข่าวสารนะคะ เพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า เพื่อการศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ เพื่อพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ซึ่งทั้ง 4 ข้อเนี่ยเป็นประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ แต่ครูจะขออธิบายเพิ่มเติมอยู่นิดนึงค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของว่าทำไมการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร จึงทำให้เราป้องกันตัวเองได้ยกตัวอย่างเช่นการฟังรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถเตรียมพร้อมกับสภาพอากาศที่อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นไปได้นะคะ หรือไม่ใช่แค่การป้องกันตัวเท่านั้นนะคะ เราเนี่ยยังจะ ได้รับรู้ข้อมูลใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆด้วย ทั้งอาจจะเป็นการประดิษฐ์รถยนต์ประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะนักเรียนก็จะดูภาพนี้นะคะว่ามีรถยนต์หลายรุ่นที่ทำมาเพื่อที่จะช่วยนะคะลดโลกร้อนขึ้นมาค่ะ แล้วในช่วงนี้ข่าวอะไรบ้างที่นักเรียนสนใจอยู่คะ มีข่าวมากมายหลากหลายมากๆเลยค่ะ ทั้งเป็นในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 หรือทั้งสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนักเรียนนี่ทันสมัยติดตามข่าวกันตลอดเวลามากๆเลยนะคะ แล้วนักเรียนรู้ได้อย่างไรคะว่าข้อมูลข่าวสารที่นักเรียนได้ยินมาน่าเชื่อถือ บางคนก็ตอบว่าผมเนี่ยจะดูข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐ น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วนักเรียนจะมีวิธีการในการเลือกรับข้อมูลข่าวสารอย่างเหมาะสมได้ยังไงบ้างคะ ข้อแรกเลยอาจจะเป็นการดูข้อมูลว่ามีความถูกต้องและน่าเชื่อถือนะคะ อย่างเช่นการที่ไปดูในเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐ ต่อไปคือข้อมูลนี้จะต้องเป็นข้อมูลที่ทันสมัย มีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับเวลาตลอดนะคะ 3 คือข้อมูลจะต้องมีความชัดเจนไม่คลุมเครือนะคะ 4 คือข้อมูลนี้จะต้องมีเนื้อหาเหมาะสมกับวัยของเราด้วย ข้อ 5 คือข้อมูลข่าวสารนี้จะต้องไม่ขัดต่อศีลธรรม หรือไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาช่วยกันสรุปประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นแผนภาพความคิดค่ะ นักเรียนคิดว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ ให้ทันสมัยให้ ทันต่อโลกอันนี้เสนอกันมาเยอะแยะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะตรงกับของครูมากน้อยแค่ไหนค่ะ ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ข้อแรกนะคะ ช่วยให้เป็นคนทันต่อเหตุการณ์ค่ะ รู้ว่าโลกนี้กำลังก้าวไปอยู่จุดไหนบ้าง ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวได้ในโลกที่เปลี่ยนไปนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทันท่วงที อย่างเช่นในกรณีของน้ำท่วมนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีการติดตามข่าวสาร แล้วไม่รู้ว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยน้ำจะท่วมหรือไม่ นั่นก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถอพยพหรือหนีได้ทัน ต่อไปค่ะเพื่อเป็นการวางแผนแล้วก็พัฒนาสังคมด้วยนะคะว่าจากนี้เนี่ยเราจะพบกับเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวให้ทันเขานั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเราเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยโลกเนี่ยไปไกลกว่าที่เราเคยคิดเอาไว้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถปรับตัวเข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาได้ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะถ้าหากว่านักเรียนมีเสริมเพิ่มเติมอะไรนักเรียนก็สามารถที่จะเขียนลงไปในกระดาษเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมค่ะในเรื่องของการยกตัวอย่างการเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากนั้นเนี่ยก็มาวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นจากการเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสมและข้อมูลข่าวสารที่ไม่เหมาะสมเป็นแผนภาพความคิดค่ะ ถ้าเป็นการรับมือข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสม เช่นข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสมกับวัยนักเรียนคิดว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เราเนี่ยได้เนื้อหาสาระที่มีประโยชน์แล้วก็เหมาะสมกับวัยของเราด้วยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่ไม่เหมาะสมนะคะเช่นรับข้อมูลที่มีการบิดเบือนความจริงผลที่จะตามมานั่นก็คือ ผู้รับข้อมูลเนี่ยอาจจะทำให้ถูกหลอกลวงแล้วก็นำไปสู่การเสียทรัพย์สินได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพแหล่งข้อมูลข่าวสารที่นักเรียนเนี่ยใช้เป็นประจำมา1ภาพแล้วตอบคำถามลงในแบบบันทึกค่ะซึ่งครูก็จะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ค่ะ แบบบันทึกข้อมูลข่าวสารนี้นะคะครูเลือกโทรศัพท์เคลื่อนที่มาค่ะครูก็วาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ลงไปนะคะแล้วก็บอกว่าแหล่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยให้ข้อมูลด้านใดบ้างเช่นภาพและเสียง แหล่งข้อมูลข่าวสารดังกล่าวมีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไรทำให้ทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเนี่ยศึกษาข้อมูลข่าวสารต่างๆที่สนใจจากแหล่งข้อมูลมา1ข่าวค่ะแล้วก็บันทึกผลนะคะซึ่งแบบบันทึกการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยก็ได้แก่ข้อมูลที่นักเรียนศึกษามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร นักเรียนศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลใดบ้างข้อมูลที่ได้รับเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีประโยชน์อย่างไรและการเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสมเนี่ยเกิดผลดีต่อตนเองอย่างไรบ้างค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนส่วนใหญ่คงจะไปหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต ดังนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตมันก็จะเป็นในเรื่องของการที่เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารมีทั้งความทันสมัยความรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปนะคะแต่ทีเนี้ยข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทั้งข้อมูลหลากหลายมากๆทั้งเป็นข้อมูลที่เหมาะสมและทั้งเป็นข้อมูลที่ไม่เหมาะสมดังนั้นเนี่ยเราในฐานะผู้รับข้อมูลจำเป็นที่จะต้องใช้วิจารณญาณเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์และเหมาะสมกับตัวเองค่ะ จากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแหล่งข้อมูลมานะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้ที่ได้จากสิ่งที่เรียนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ เช่น ไปจัดป้ายนิทรรศการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของแหล่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อที่ให้ผู้สนใจเนี่ยได้ศึกษาและเรียนรู้ต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในช่วงสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของการทำข้อสอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดความรู้กันนะคะว่า หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งข้อมูลไปแล้ว เรา ได้มีความรู้ในเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรก ข้อมูลข่าวสารมีผลต่อการดำเนินชีวิตอย่างไร 1. ทำให้เกิดความบันเทิงเท่านั้น 2. ทำให้เราเป็นคนฉลาดกว่าผู้อื่น 3. แสดงให้เห็นว่า เราเนี่ยเป็นคนทันสมัย 4. เป็นข้อมูลในการตัดสินใจการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นข้อ 4 นั่นเอง เพราะการทราบข้อมูลข่าวสารจะช่วยให้เราเนี่ยเตรียมพร้อมกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อมูลข่าวสารใดที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนวิชาสังคมศึกษามากที่สุดคะ 1. ข่าวบันเทิง 2. ข่าวกีฬา 3. ข่าวเศรษฐกิจ 4. ข่าวอาชญากรรม นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นข้อ 3 ข่าวเศรษฐกิจค่ะ เพราะให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาสินค้า ค่าเงิน การค้า และการลงทุนกับต่างชาติค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ การชมรายการโทรทัศน์เนี่ยนักเรียนควรจะปฏิบัติตนอย่างไรคะ 1. เลือกรายการที่เหมาะสมกับวัย 2. สามารถชมได้ทุกรายการ 3. ชมรายการที่เพื่อนแนะนำมา 4. เลือกชมรายการที่ผู้ใหญ่ชม เป็นข้อไหนดีคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นข้อ 1 ค่ะ เพราะว่าข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ยอาจจะเป็นรายการที่ไม่เหมาะสมต่อเพศและวัยของนักเรียนค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อนี้ค่ะ การเลือกรับและใช้ข้อมูลข่าวสารรูปแบบใดที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดคะ 1. ข่าวสารต้องกระชับฉับไว ข้อ 2 ข่าวยอดฮิตติดกระแส ข้อ 3 ข่าวที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจ ข้อ 4 ข่าวสารที่ข้อมูลสมบูรณ์ครบถ้วน นักเรียนคิดว่าข้อไหนดีคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นข้อ 4 นั่นเอง เพราะทำให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เหลืออีกข้อนึงค่ะ เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ การติดตามข้อมูลข่าวสารให้ประโยชน์กับนักเรียนอย่างไรบ้างค่ะ 1. ใช้เป็นข้อมูลทางด้านความบันเทิง 2. เป็นข้อมูลประกอบการศึกษา 3. เป็นข้อมูลสำหรับเล่าให้เพื่อนฟัง ข้อ 4 ใช้เป็นข้อมูลที่ทำให้เราฉลาดกว่าเพื่อนค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนดีคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อ 2 นั่นเอง เพราะว่าในฐานะที่นักเรียนยังอยู่ในวัยเรียน การติดตามข้อมูลข่าวสารจะทำให้นักเรียนสามารถนำข้อมูลข่าวสารไปใช้ในการเรียนได้นั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนทำกันได้กี่ข้อคะ บางคนบอกว่าผิด1ข้อค่ะคุณครู บางคนก็บอกว่าถูกทุกข้อเลยค่ะคุณครู เก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังทำผิดอยู่ ก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนเรื่องแหล่งข้อมูลข่าวสารกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนนำเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเอง เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างและเป็นประโยชน์ต่อคนในสังคมด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ